เย่เฉินยืนอยู่ใต้แสงเหนือ นั่งไขว่ห้างบนหิมะ แล้วพูดกับหยุนรูเกอและซ่งรุ่ยอยู่ว่า พวกเจ้าทั้งสองจงเพ่งความสนใจไปที่แสงเหนือเหนือหัว หากแสงเหนือเปลี่ยนแปลง จงจำการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดไว้ให้ดี ทั้งสองสับสนอย่างที่สุด การเปลี่ยนแปลงของแสงเหนือดูเหมือนจะไม่สม่ำเสมอ และความผันผวนที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนั้น หลายๆ จนแทบจำไม่ได้ซ่งรูอยู่อดไม่ได้ที่จะมองไปที่หลินว่านเอ๋อที่อยู่ข้างๆแล้วอ้อนวอนว่า คุณหลิน หากสะดวก รบกวนช่วยใช้โทรศัพท์บันทึกภาพนี้ให้หน่อยได้ไหมคะ ฉันเกรงว่าอาจจะพลาดรายละเอียดบางอย่างในภายหลัง หลินว่านเอ๋อยิ้มและพยักหน้า หยิบโทรศัพท์ออกมา แล้วพูดด้วยรอยยิ้มว่า โอเคคุณซ่งไม่ต้องกังวล เย่เฉินนั่งขัดสมาธิและเปลี่ยนท่าทางมืออย่างต่อเนื่อง โดยแสดงท่าทางมือแปดท่าที่เขาเรียนรู้เป็นครั้งแรก เช่นเดียวกับก่อนหน้านี้ ทันทีที่ประทับตราบนมือถูกสร้างขึ้น พลังจิตวิญญาณที่แต่เดิมมีอยู่มากมายในร่างกายของเขา ก็ดูเหมือนจะแตกออกอย่างกระทันหัน และพลังจิตวิญญาณก็สูญหายไปอย่างรวดเร็ว เย่เฉินไม่กล้าที่จะผ่อนปรน เขาถือเม็ดยาบำรุงฉีสองเม็ดไว้ในมือ พร้อมที่จะรับมันทันทีหากทนไม่ไหวอีกต่อไป ในขณะนี้เจดีย์สีทองสูงไม่ถึง สิบ เซนติเมตร ปรากฏขึ้นในทะเลแห่งจิตสำนึกของเขาอย่างกระทันหัน และลอยขึ้นสู่กลางทะเลแห่งจิตสำนึกอย่างช้าๆ เจดีย์ทองคำองค์นั้นเหมือนกับเจดีย์ทรงสี่เหลี่ยมทุกประการ เพียงแต่เป็นเจดีย์ที่ย่อส่วนลงมาเท่านั้น เมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว เจดีย์ทรงสี่เหลี่ยม กลับดูเหมือนเป็นเจดีย์ทรงสี่เหลี่ยมจำลองขนาดจิ๋วมากกว่า ในขณะนี้พลังจิตวิญญาณภายในร่างกายของเย่เฉินถูกดึงออกมาอย่างต่อเนื่องจากทะเลแห่งจิตสำนึกของเขาโดยเจดีย์สีทอง แต่ตัวเย่เฉินเองก็ไม่รู้สึกถึงการมีอยู่ของหอคอยทองเลยสักนิด แม้แต่พลังวิญญาณที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกาย ก็ยังไม่รู้สึกว่าไหลออกมาจากทะเลแห่งจิตสำนึก ขณะที่เย่เฉินกำลังจะไปถึงจุดที่ไม่สามารถหันกลับได้ และเตรียมกลืนยาเม็ดเพื่อต่อสู้กับมัน เจดีย์สีทองก็เปล่งประกายขึ้นมาทันที ส่องสว่างทะเลแห่งจิตสำนึกของเขาให้เป็นสีทอง ขณะที่เจดีย์สีทองปล่อยแสงสีทองออกมา พลังวิญญาณที่ระบายออกอย่างรวดเร็วภายในร่างกายของเย่เฉิน ในที่สุดก็คงที่ และเจดีย์ก็จมลงในทะเลแห่งจิตสำนึกของเขาอย่างรวดเร็วและหายไป หยุนรูเกอและซ่งรูอยู่ ที่จ้องมองท้องฟ้าอย่างตั้งใจ สังเกตเห็นทันใดนั้นว่า แสงเหนือที่แกว่งไกวอย่างไม่สม่ำเสมอเหมือนเปลวไฟเหนือศีรษะ กลับเปลี่ยนรูปร่างไปอย่างกระทันหัน แสงเหนือได้แปลงร่างเป็นมือหยักคู่หนึ่ง เคลื่อนตัวไปบนท้องฟ้าอย่างช้าๆ หลินว่านเอ๋อรู้สึกดีใจมาก และรีบพูดกับเย่เฉินว่านายน้อย ดูสิ แสงเหนือกลายเป็นรอยมือแล้ว เย่เฉินเกือบจะหมดแรงแล้ว รีบเงยหน้าขึ้นมอง และเห็นว่ามือขนาดใหญ่กำลังแสดงรายละเอียดของรอยมือแรก เย่เฉินมองดูเพียงไม่กี่วินาที ก่อนจะตัดสินใจได้ว่า รอยมือนี้ไม่ใช่รอยมือทั้งแปดที่เขาเห็นเมื่อครั้งก่อน ดูเหมือนว่ารอยมือครั้งนี้จะใหม่ เขาดีใจจนล้นใจ แม้จะไม่รู้ว่าผนึกมือนี้มีผลอย่างไร หรือจะน่าขันยิ่งกว่าเดิมหรือไม่ แต่อย่างน้อย เขาก็มั่นใจได้สิ่งหนึ่ง เมื่อพิจารณาจากตำแหน่งที่เปลี่ยนไปในครั้งนี้ นั่นคือพลังลึกลับที่ส่งผลต่อแสงเหนือนั้น อยู่ในร่างของเขาเอง อย่างไรก็ตาม เขาไม่สามารถเข้าใจได้ว่า มีอะไรอยู่ภายในร่างกายของเขา ที่ดูดซับพลังจิตวิญญาณของเขา และส่งผลต่อแสงเหนือบนท้องฟ้า คราวนี้เขาจงใจเก็บแรงที่เธอให้ไว้ เป็นความลับจากหลินว่านเอ๋อและทิ้งไว้ในกระเป๋าเดินทางของเขา หากไม่ได้พกแหวนไปด้วย สิ่งประดิษฐ์ที่ส่งผลต่อแสงเหนือต้องมีอะไรบางอย่าง ในขณะนี้รอยมือในกลางอากาศเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง เย่เฉินไม่รอช้า เขาจดจำทุกจุดสำคัญของตราประทับมือครั้งนี้ ตราประทับมือมีความซับซ้อนกว่าครั้งก่อนมาก ไม่เพียงแต่ตราประทับมือทั้งสองข้างจะเสร็จสมบูรณ์ด้วยมือทั้งสองข้าง แต่รายละเอียดของการเคลื่อนไหวก็ได้รับการพัฒนาขึ้นด้วยเช่นกัน ทั้งสี่คนมุ่งความสนใจไปที่รอยมือที่คงอยู่บนท้องฟ้าเป็นเวลาสี่ชั่วโมง ที่ทำให้เย่เฉินประหลาดใจก็คือจำนวนรอยมือที่เกิดจากแสงเหนือครั้งนี้ มีมากกว่าครั้งก่อนเป็นสองเท่า ซึ่งรวมแล้วมีทั้งหมด สิบหก รอย หลังจากแสดงตราสัญลักษณ์มือทั้ง สิบหก ดวง แสงเหนือบนท้องฟ้าก็กลับคืนสู่สภาพพลิ้วไหวอย่างไม่เป็นระเบียบ เย่เฉินไม่กล้าชักช้า และรีบหลับตาลงทันที พร้อมทั้งพิจารณาตราสัญลักษณ์มือทั้ง สิบหก ดวงในใจแล้ว เขายกมือขึ้นเล็กน้อย และเริ่มพยายามจำลองตราสัญลักษณ์มือทั้ง สิบหก ดวงในอากาศ ไม่นานนัก ขณะที่รอยมือยังคงปรากฏขึ้นอีกครั้ง เย่เฉินก็ค้นพบปรากฏการณ์ประหลาด นั่นคือ พลังวิญญาณในร่างกายของเขาไม่ได้ถูกดูดซับโดยรอยมืออีกต่อไป ตรงกันข้าม หลังจากรอยมือเสร็จสมบูรณ์ พลังวิญญาณในร่างกายของเขากลับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยราวกับอากาศธาตุ